สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว 4442 ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกันนะครับผมเช่นเคยครับกับวันดีๆวันนี้กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการรีวิวทั้งรถสายลุยและรายการเพิ่มเติมใหม่กับการแนะนำล้อยางมือ2มือ1ที่มี culture และลายในสไตล์สายลุยนะครับผมมาเลยครับพี่ๆครับวันนี้น้าตินมีล้ออีกหนึ่งชุดที่สภาพ 90% เลยนะฮะกับปีใหม่ๆล้อใหม่ๆความสวยความเงาสีเดิมไม่ดุ้ง ไม่มีตำหนิใดๆมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในกลุ่มนะครับผมอีกหนึ่งชุดนะครับผมตามมาครับและน้าตินจะพาไปเราให้ฟัง และมาพบกับล้อของเจ้าเก่าเจ้าเดิมของทีมงานเซฟแม็กซินและ SK ชลบุรีนะฮะในนามคุณสนนะครับผมเจ้าล้อชุดนี้นะครับผมมีออฟเซ็ตที่ไม่ลึกและไม่กว้างมากมายกำลังดีนะครับกับออฟเซ็ต-24นะครับผมเป็นล้องานเมเก้นในงานขอบ20นิ้วนะฮะตรงนี้นะครับหน้ากว้างกว้าง10นิ้วนะครับคุณพี่ครับผมบอกตรงๆเลยนะฮะล้อชุดนี้นะครับจะยื่นออกจากตัวล้อไม่เกิน2นิ้วนะครับย้ำไม่เกิน2นิ้วเลยนะครับผมกับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับผมเป็นลายสุดคลาสสิกครับผมลายซีรวดสุดขวางที่สำคัญนะครับมี mirror รอบวงล้อเลยนะครับผมและไม่ได้มาตัวเปล่านะครับคุณพี่ครับเจ้าล้อชุดนี้นะครับมารัดสอดใส่กับยางในนามยางไทย otani นะครับผมที่มาในขนาด20นิ้วนะครับผมมีขนาดนะครับ33นะครับคูณ 12.50 หรือเป็นยางเทียบเท่านะครับผมกับงาน285กันเลยนะครับคุณพี่ครับตรงนี้นะครับผมจะมีความหมิ่นหน้าด้านและก็ด้านสูงนะครับกับ285ที่มีขนาดขยับขยายอีกนิดหนึ่งนะครับผมส่วนการระเบิดซุ้มล้อหรือปาดตกแต่งซุ้มที่นานาถามกันมามากมายกับน้าตินว่าพี่ครับ น้าตินครับขอถามหน่อยนะครับล้อขนาดออฟเซ็ต-24ต้องมีการปาดซุ้มไหมครับผมตรงนี้ขอแนะนำเลยนะฮะ Mazda Ford นะครับผมสามารถใส่และยัดลงไปได้เลยนะครับผมส่วนรถในแบรนด์อื่นๆต้องมีการตกแต่งซุ้มนิดหน่อยนะครับย้ำนะครับตกแต่งซุ้มนิดหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นการเพิ่มวงเลี้ยวนะครับแต่ที่สำคัญนะครับถ้าคุณมีการยก2ยกระดับตัวรถนะฮะ ตรงนี้ผ่านฉลุยเลยครับและล้อชุดนี้นะฮะที่มาในนามที่น้าตินกล่าวข้างต้นของคุณสนในงาน เซฟแม็กซิ่งและ SK ชลบุรีนะฮะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมเจ้าล้อชุดนี้มีสนนค่าตัวแค่2บาทเท่านั้นนะครับคุณพี่ย้ำ2บาทเท่านั้นนะฮะสนใจติดต่อได้ที่คุณสนนะครับผมเซฟแม็กซิ่งและ SK ชลบุรีเลย และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องมากๆเลยนะครับที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังคอยกดไลค์กด Subscribe ให้กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องน้าตินโชว์รถนะครับน้าตินรู้สึกมีความสุขและมีกำลังใจที่ดีจากพี่เพื่อนน้องทุกท่านมากๆเลยนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่เพื่อนน้องนะครับผมรักในวงการสายลุยเราคือเพื่อนกันนะฮะจากลากันไปกับคลิปนี้เลยนะครับขอทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ